โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมลำเจียกนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา บอกทุกคนนะครับผมว่าวันนี้ ROV นะครับผมแม่งแจกของเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแจกอะไรมั่งนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับผมมาดูมาผมจะรับแล้วก็ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันแจกอะไรมั่งนะครับเซิร์ฟเบต้าแจกโคตรเยอะนะครับผม500 เพชรนะครับอีก500เพชรและอีก88เพชรโอ้โห2,000 เพชรเมื่อกี้นี้โคตรเยอะนะครับรวมแล้วได้เกือบ 9,000 เพชรนะครับคือเยอะมากนะครับและตอนนี้นะครับมันมี patch โหมดรถนะครับโหมดรถแข่งให้มาเล่นกันแล้วนะครับผม แล้วก็ Valor Pass นะครับเรามาดู Valor Pass กันว่ามันมีอะไรมั่งนะครับในการที่เราจะเล่น อะไรก็ได้สักอย่างนะครับที่มันแจกของดีอ่ะแค่นั้นเอง โอเคตอนนี้ Valor Pass ผมเลเวล2นะครับผมจะดูว่าผมจะได้ของอะไรมั่งนะครับแต่ถ้ามันได้ของดีผมจะซื้อ Valor Pass นะครับแต่ถ้าเกิดมันได้ของไม่ดีนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะผมจะไม่ซื้อนะครับ รู้สึกว่าจะมี skin แค่3ตัวนะครับตัวสุดท้าย ค่อนข้างน่าจะคุ้มนะ ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละแต่ ผมไม่ต้องการไงผมมีหมดแล้วไง skin พวกเนี้ย ก็เห็นไหมเพชรผมมีอยู่ 29,000 เพชรนะครับถือว่าเยอะนะครับ พวกนี้ก็รับไปเลยครับผม ของเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราเล่นนะครับผม โอเคกดรับก่อนแป๊บนึงนะครับผมขอกดรับก่อนคือมันแจกเยอะมากนะครับเมื่อกี้นี้แจกเกือบ 9,000 เพชรนะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็เข้ามาเล่นได้นะครับส่วน WeChat นะครับผมทุกคน WeChat ก็ ส่งมาในทางแฟนเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสแกนบาร์โค้ดให้นะครับผมถ้าคนไหนผมสแกนได้ก็ได้นะครับถ้าคนไหนผมสแกนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคมีประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skin กันดีกว่านะครับผมเพราะว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะน่าจะมีนานแล้วนะผมน่าจะไม่เห็น ช่างมันครับเดี๋ยวเรามาดู skin กันดีกว่า มีอะไรมั่ง ของน้อยตอนนี้ผมมีของน้อยมากนะครับแล้วก็กล่องนะครับมีแค่ ฮีโร่ตัวเดิมนะครับที่ผมเปิดได้แล้วแล้วก็ skin นะครับเดี๋ยวเรามาดู skin กัน ผมรู้สึกว่า skin ที่เข้ามาใหม่น่าจะมีอยู่แค่1หรือ2ตัวนี่แหละที่เข้ามานะครับ โอเคเข้ามา น่าจะเข้ามาแล้วแหละเพราะว่าผมเลื่อนไปดูแล้วนะครับผมดูหน้าเว็บแล้วน่าจะมีแล้วนะครับ มีไหมขอดูหน่อยนะครับผม เราจะดูไปพร้อมกันนะครับ แค่วันนี้ก็ลงคลิปหลักๆนะครับคือมันแจกเพชรนะครับเยอะมากนะครับผม ส่วน skin ก็น่าจะมาแล้วนะ ตัวนี้อ๋อมีแล้ว ยีน่านะครับตัวนี้มีแล้ว เลื่อนไปดูเรื่อยๆครับผม ไม่น่าจะอัปเดตเลยไม่น่าจะอัปเดตมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับแต่หน้าเว็บมันบอกว่ามันจะมีการอัปเดต skin เข้ามานะครับ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วล่ะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรน่าเล่นเลยนะตอนนี้ณตอนนี้นะครับมีแค่โหมดขี่รถแข่งเท่านั้นเอง อ่ะมีตัวนี้ครับผม มีหน้านะครับผมมีหน้าตัวเดียวนะครับที่เข้ามานะครับเมื่อกี้นี้เห็นไหม มีหน้าครับมีหน้าตัวเดียวที่เข้ามานะครับตอนนี้นะครับ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับไปละไว้เจอกันใน part หน้านะครับผม